เจริญพรญาติโยม การฝึกสติเป็นความดี ถ้าเรามีสติมีสัมปชัญญะ เราจะทำอะไรไม่ผิดพลาด และเมื่อมันนึกย้อนหลัง เราก็จะได้ไม่ต้องเศร้าใจ ใจเราจะได้ไม่วูบ ฉะนั้นสติจึงเป็นธรรมที่มีอุปการะมาก หมายถึงว่าเราจะดำเนินชีวิตไปด้วยดีไม่ผิดพลาด เดินด้วยความมั่นใจ เพราะเรามีความระมัดระวัง เมื่อเราไปนึกย้อนหลัง เราไม่มีความผิดพลาดหรือผิดพลาดน้อยที่สุด จิตใจเราจะปลื้ม จิตใจเราจะฟู เมื่อเราทำอะไรก็ตาม เราก็จะเป็นผู้ที่มีความเบิกบานใจ ไม่เศร้าใจ ไม่หมองใจ ใจไม่ขุ่นมัว เมื่อเราทำอะไรคิดอะไรเดินไปข้างหน้า มันก็จะได้ไม่มีความสะดุด โดยเฉพาะเรื่องศีล เราจะต้องมีความบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา อย่าได้ขาด อย่าได้พร่อง เพราะว่าความพลัดพรากความตายมันมีแก่เราอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นจงใช้สติให้ดี